วัสดีพี่น้องยายติ๊กเฮ็ดแซนด์วิชอยู่เด้อนี่มาพ้อกับสาวสกลคนโก้อีก มื้อแรก เฮ็ดคลิปเนี่ยยายติ๊กคนสาวอุดรสาวอุดร
อืม จะถ่ายไหนยายติ๊กล่ะ
<laughs> นี่แซนด์วิช
ถ่ายเจ้าของก็เอาแต่มือ
แซนด์วิช เราเฮ็ดอีหยังไง turkey turkey sandwich
อืมแล้ว เอาแซนด์วิช ใส่ถุง
turkey sandwich นะเนี่ยแล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่นำกันเนี่ยในเบสนี่แหละอืมเบิ่ง เบิ่งโอ้ยเราเร็วคือหยังหมู่เนาะชับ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 มา อืมชับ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 
อ่า
โอเค มาเบิ่งอันนี้บัดนี้มาเบิ่งอ่ะ แซนด์วิชอันนี้คล้ายๆ Subway เด้อค่ะเด้อ อ่าใครสิเลือกเอาจั่งใดก็ได้ มีขนมปัง โอ้ทันได้มีลูกค้าเถอะ สิบเอ็ดโมงพู้นละทหารเขาเบรกกัน อืมตอนนี้ก็เบิ่งยายติ๊กไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ
ควรควรเราเฮ็ดเร็วเร็วมึงเนี่ย
เดี๋ยวตั้งแต่ที่แรกเดี๋ยวตั้งแต่ที่แรกยายเอาอหยังใส่แหน่อหยังนะ
อืม
นี่จัง
เอ้ยใส่หยังน่ะใส่
จังค่อยมาถ่ายเอา
มีหยังน่ะยายติ๊กเขาใส่หยังเนี่ย
โอ้ก็เอาขนมปังมาหงาย
<laughs>
หงายซะก่อน
หงายแล้วมีหยังล่ะ
หงายแล้วก็เอาอัน สลัดอันเขียวๆน่ะมาวางใส่
อืม
อันหมองนาอันนั้น
อืม
แล้วก็
แล้วก็มี turkey เออ
เสร็จแล้วก็เอาบักเขือเทศมาใส่ ว่าแต่ว่าเฮาสิเอา turkey ใส่กัน
ก็สิใส
เอา turkey มาใส่ตั้งสามแผ่นเป็นตาแซ่บคือหยังนี่
่ แบบ อือฮึแซ่บ แซ่บนัว แล้วก็ชีส cheddar cheese เออ cheddar cheese
นี่ใส่แล้ว แล้วก็เอาชีส เชดดาชีสมาวางเช ชีสก็มีหลายอย่างอยู่ดิ
อืม
แต่ว่าอันนี้เอาเชดดาชีสใส่
อือฮึ ตัวนี้แฮม
บัดนี้ก็เอาอัน
ตัวนี้แฮม
นวัดก็เอาฝามันมาปิดนี่ใส่แล้วแล้วก็เอาฝามันมาปิด
ฝามัน ฝามันมางมไว้ดิ
เอองุ้มไว้บัดก็เอามาใส่ถุง
อืมมันว่าแซ่บนัวบ่ยายติ๊กอืม
น่ะบัด บัดมากัดบามบามบามสิแซ่บคัก
<laughs> แซ่บนัวคักบ่แน่
แซ่บนัวคัก
แต่ก็จั่งใดก็บ่สู้ตำบักหุ่งบ้านเราบ่ได้ดอกตำบักตำบักหุ่งปลาแดกมันตอนนี่เนาะ
ยาม เอ อยามยามกินก็กินอยู่ตำบักหุ่งแต่ว่าหั้งยามก็
อือฮึ อืม
มากัดแซนด์วิชอันนี้เป็นตาแซ่บคือหยัง
อือฮึ อันนี้ก็ทั้งขนมปังเพิ่งเฮ็ดขนมปังมื้อเช้านี่พี่น้อง วีตขนมปังวีต อันนี้ขนมปัง ขาว อันนี้ก็เป็น special ใส่ Parmesan garlic Parmesan จ้ะ